ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ แฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ท่านที่ไปชมย้อนหลัง หรือเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ วันที่5นะครับ5มิถุนายนนะครับ2563นะครับสำหรับตัวเลขเพื่อนบ้านนะครับนำมาฝากกันนะครับ วันนี้ก็ออกมาช้าหน่อยนะครับ สถิติของวันที่4นะครับ วันที่4นะครับ วันที่4นี้รูดกับวิ่งเข้าหมดเลยนะครับ ทั้ง8ทั้ง7เลยนะครับ แล้วก็มาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น8ไม่ว่าจะเป็น1ไม่ว่าจะเป็น3นะครับ มาหมดนะครับสำหรับคนสายรูดสายวิ่ง ของวันที่ผ่านมานะครับ เข้าหมดทุกตัวเลยนะครับ เข้าหมดทุกตัวเอาตัวไหนไปเล่นเข้าหมดเลยเพราะมีแค่4ตัวนะครับ ให้แค่4ตัวนะครับ ไปจับเอาเองนะครับเพราะผมให้ไม่เยอะนะครับ ให้ไม่เยอะแค่เป็นแนวทางนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันที่5นะครับ5มิถุนายนนะครับ5มิถุนายน2563นะครับ ก็เตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับเพราะพูดไม่เยอะนะครับพูดไม่เยอะ เดี๋ยวให้กันไปเลยนะครับ วันนี้คาดการณ์ว่านะครับ ล็อกหรือไม่ก็ล็อกนะครับ เลขนะครับ ตัวเลขมันมีสิทธิ์เข้าและไม่สิทธิ์ออกนะครับ เราก็ไม่ทราบถ้ามันหมุนติ้ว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 เราก็ไม่รู้มันจะไปหยุดตรงไหนนะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับ แต่สำหรับผมนะครับ คิดว่ามันน่าจะมานะครับ วันนี้นะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ สายรูดสายวิ่ง1กับ7นะครับ7กับ1นะครับ วิ่งไปนะครับ7ชอบ7อะไรก็ว่าไปนะครับ7 1 7 0 7 0 7ไล่ไปครับชอบหลัก7นะครับ ชอบหลัก1ก็ 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9ก็ว่ากันไปนะครับ จะรูดนะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ7กับ1นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก2ตัวนะครับ นอกจาก7กับ1นะครับ ก็มี3กับ4นะครับ ตัวเจาะทั้งหมดมี7 1 3 4นะครับ7 1 3 4นะครับ7 1 3 4นะครับ มีอยู่แค่4ตัวนะครับ เราเป็นแค่แนวทางนะครับ เราเป็นแค่แนวทางนะครับ เราไม่สนับสนุนนะครับ การพนันใดๆทุกชนิดนะครับ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ คาดการณ์ว่า เมื่อวาน7นะครับ7เยอะมากนะครับ7วันนี้น่าจะมาอีกนะครับ7กับ1น่าจะกลับมาตลบหลังนะครับ หรืออย่างไรนะครับ หรืออาจจะมีการคำนวณผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แคปได้แคปเอาไปนะครับ71นะครับ วิ่งกับรูดนะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ71นะครับ4ตัวก็มี7134นะครับ ชอบ7337ก็ว่าไปนะครับหรือชอบ7447นะครับชอบ34หรือชอบ14ชอบ ภายใน4ตัวนี้แล้วก็นำไปนะครับเด่นให้7กับ1นะครับวันนี้นะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ลงทุนพอแต่พอประมาณนะครับ ทั้ง นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับ ให้หลายตัวก็จะว่าหลายตัวนะครับให้แค่นี้นะครับแค่นี้ นะครับ7กับ1นะครับวันนี้นะครับตัวเจาะมีแค่4ตัวนะครับ7 1 3 4นะครับชอบหลักไหนก็นำไปเล่นเลยนะครับมี7มี1มี3มี4นะครับก็แคปเอาไปลอง ดูหลายๆที่นะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ขอทุกท่านโชคดีวันนี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหน้า